ผักโขม ผักโขมไม่ได้มีรสชาติขมเหมือนที่ทุกคนเข้าใจ แต่กลับมีรสชาติที่ออกหวานหน่อยๆ แถมยังมีโปรตีนด้วยนะคะ นอกจากนั้นผักโขมยังมีวิตามินเกลือแร่มากมาย วิตามินที่มีก็คือ วิตามิน A B2 B6 เกลือแร่ก็มีแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียม และก็สังกะสี ในวันนี้เราจะนำเสนอเมนูผักโขมที่ทุกๆคนชื่นชอบนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ มาจัดหนักให้ผักนำค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวหมอหน่อย ในวันนี้เราจะนำเสนอเมนูผักโขมในรสชาติที่อร่อยและยังสนุกเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆอีกนะคะ วิทยากรของเราในวันนี้คือคุณแอน จิรนคร ซึ่งคุณแอนเนี่ยมีโรงเรียนนานาชาติ Talents International School Preschool นะคะ ซึ่งจะทำอาหารให้เด็กๆทานได้หลากหลาย ขอต้อนรับคุณแอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ คุณแอนคะ ช่วยบอกหน่อยๆว่าวันนี้เมนูของเรามีอะไรบ้างคะ
นอกจากผักโขมแล้วนะคะ ก็ยังมีมันเทศนะคะ
ค่ะ
มันเทศสีส้ม
สีส้มมีประโยชน์มากต่อสายตา
จากนั้นเราก็มีผักโขม
ค่ะ
มีหอมใหญ่ซึ่งผัดมา
นะคะ
นะคะ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอัลมอนด์ป่นกับเครื่องปรุงทั้งหลาย
อัลมอนด์ป่นนี้ได้ทำการผ่านการอะไรมาก่อนไหมคะ
เข้าใจว่าอบมาแล้วนะคะ
อ๋ออบมาแล้วนะคะ ค่ะ งั้นเราแค่นี้เองง่ายๆนะคะ
แค่นี้เองง่ายๆ ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มลงมือกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นมันเทศนะคะ
ค่ะ
เราจะใส่ในชามผสม
อบหรือนึ่งคะหรือ
นึ่งหรือต้มก็ได้ค่ะให้ออกมานิ่มๆนะคะ
อ๋อได้ทั้งสอง ค่ะ ทำให้มันนิ่มค่ะ
อันนี้นะคะ จากนั้นเราก็กด
โอ้
mash ไปนะคะ
ค่ะ กดให้ต้องแหลกมากไหมคะ
เอาตามชอบเลยค่ะ จริงๆแล้วส่วนตัวแล้วไม่ได้ชอบให้มันแหลก
ค่ะ
มากค่ะ พอมีเคี้ยวได้กรุบๆนะคะ
ค่ะ พอมีรสชาตินะคะ
ถ้านึ่งแล้วต้องนึ่งให้นิ่มนะคะ นึ่งหรือต้มให้นิ่มเลยค่ะ แล้วก็จะกดง่ายนิดเดียว ถ้าไม่มีอันนี้ใช้ส้อมได้
ค่ะ
ค่ะ ใช้มือก็ยังได้
มือบีบ
ใช่ค่ะ
ดูแล้วเด็กๆน่าจะชอบทำเมนูนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เด็กๆชอบ ทั้งชอบทำให้เด็กๆทำนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ทานได้ด้วย
สามารถปั้นได้เหมือนกับปั้นดินน้ำมันเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
เขาจะเด็กๆจะชอบทำแล้วก็ชอบทาน เขาจะภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ
ค่ะ
ค่ะ เราไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเราก็คว้าผักโขมนะคะ
ที่เรา
ที่เราลวกหรือลวกมานะคะ
ลวกโอ้ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ลวกมาเรียบร้อยแล้ว ผักโขมอย่างที่พูดนะคะ มี
จากนั้นเราหั่นเล็กๆนะคะ
ธาตุเหล็กเยอะ
นิดหน่อย
เราใช้ทั้งหมดไหมคะเอาก้านด้วยไหมคะ
ก้านไม่รับเลยค่ะ
อ๋อก้านไม่รับเพราะมันจะแข็งนะคะ
มัน จะเคี้ยวยากนิดหนึ่ง
เคี้ยวยากนิดหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ประมาณนี้
ค่ะ เฉพาะใบนะคะ
ค่ะ
แล้วก้านนี่ปกติเราไปทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
ถ้าผัดปกติเราก็ทานกันนะคะ
อ๋อ อ๋อเอาไปผัดได้เราไม่ต้องทิ้งนะคะ
ค่ะ อันนี้ เราผสมนะคะ
ผสมกันให้เข้า
สังเกตไหมคะเดี๋ยวสีจะสวยมาก
โอ้ สีจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เริ่มเป็นสี ออก
ส้มเขียวนะคะ
ส้ม ส้มเขียวปนกันส้ม
ใช่ค่ะ
อ่อนๆ
จากนั้นเราไม่ลืม หอมผัด
โอ้หอมที่ผัดมาแล้ว
นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะมันจะช่วยทำให้หอม
อย่างที่คุณแอนเคยพูดคราวที่แล้วนะคะผัดให้มันเป็นคาราเมลใช่ไหมคะสีน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ นี่เองจากนั้นเราก็เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องมากนะคะเราไม่
นิดหน่อยค่ะ
รับประทานอาหารที่เค็มมาก
ปกติมันเทศจะหวานมีเค็มเข้าไปนิดหนึ่งจะทำให้กลมกล่อม
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ต้องการไปกลบความหวานของมันเทศ
เพราะฉะนั้นเราไม่ใส่เยอะนะคะ
ค่ะ ถ้าบางคนอาจจะอยากจะเติมผง หอมใหญ่ผงกระเทียมเข้าไปก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราเว้นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ
คอยดูค่ะ แค่นี้เองค่ะเรียบร้อย หรือ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำไง
ค่ะ บางคนอาจจะเดี๋ยวเติมพริกไทยให้นิดนึงพอให้มันมีแต่ถ้าเด็กๆไม่ทานพริกไทยก็ไม่ต้องใส่นะคะเราทานนิดหน่อย
อ๋อใส่พริกไทยนิดนึงนะ ค่ะ โอเคใส่พริกไทยนิดนึง
นิดนึงบางคนอาจจะ ใส่พริก
ปาปริก้า
ปาปริก้านิดนึง
ปาปริก้าก็ไม่เผ็ดมากนะคะ
ค่ะ
ทำให้สีสวยยิ่งขึ้นสิคะ
ค่ะ
นะคะส
นะคะ
ี ส้ม
นิดเดียวค่ะ
ค่ะ
จากนั้นเรามาถึงส่วนนี้
ค่ะ
คืออะไรคะทราบไหมคะคุณหมอ
คลุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
นะคะเราเอา
เราจะคลุกแล้วกับโปรตีนของเรานะคะคืออัลมอนด์
แผ่นออกนิดหน่อย ค่ะ เสร็จแล้ว บางคนไม่เติมอะไรก็ได้ใช้ได้แล้วนะคะแต่เราจะใส่เกลือนิดนึงให้พอมีรสชาติอีก
ค่ะ ค่ะ
เราใส่ผงหอมใหญ่ให้มันหอม
อืม ค่ะ
ผงกระเทียมนะคะ
ค่ะ เหตุผลที่เราใช้ผงเพราะว่ามันจะเคลือบได้ดีใช่ไหมคะ
มันจะแห้งค่ะเพราะอันนี้เราต้องการเป็นแล้วก็นิดหน่อย
มันจะแห้ง
เสร็จแล้ว
แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันนะคะ
นิด ง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะแค่คลุก
อันนี้ก็คือตัวที่จะเป็นเปลือกนอกใช่ไหมคะอย่างที่เราเห็นในนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทีนี้ได้เวลาปั้นของเรานะคะ
ค่ะ
เราใช้มือได้เลย
ค่ะ
นะคะ ปั้นออกมา
อืม
เป็นก้อนกลม คำว่าท็อตก้อนกลมแล้วเราให้กลมอีกเป็นแท่ง
ค่ะ
นะคะ
ทำเป็นแท่งนะคะ แล้วก็หมุนโอ้เหมือนกับปั้นดินน้ำมันเลยนะคะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้
คลุกเคล้านะคะคลุกเคล้ากับเปลือกที่ทำด้วย
คลุก ค่ะ
แป้งจากถั่ว
อัลมอนด์เลยค่ะไม่มีแป้งเมนูนี้
อัลมอนด์ อ๋อไม่มีแป้งเลยนะ
เป็นถั่วโปรตีนล้วนๆเลยค่ะ
เป็น almond powder เลยนะคะ
อัลมอนด์ป่นใช่ค่ะ นะคะปั้นให้ดู
เห็นไหมคะเมนูนี้สีสวยมากเลยเห็นแล้วน่าทานมากนะคะมีทั้งสีส้ม สีเขียวของผักโขม
แล้วก็หอม
หอมนี่กลิ่นตรงนี้ยังหอมเลยนะคะยังไม่ทันได้อบเลยยังได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ
นะคะ ใส่คลุกคลุกคลุกง่ายนิดเดียว
ค่ะ
นี่เองค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
อันนี้ก็เป็นการเตรียมสำหรับที่จะเข้าไปอบใช่ไหมคะคุณแอนอบหรือทอดคะอันนี้
ใช่ค่ะ อบค่ะ
เราใช้วิธีอบเราไม่ทอดนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคุณแอนจะสาธิตการที่จะเอาที่ปั้นทั้งหมดมันเทศทั้งหมดเนี่ยไปใส่ Air Fryer ซึ่งตอนนี้ทุกคนกำลังนิยมใช้เพราะว่าเป็น เครื่องมือที่ใช้ในการทำอาหารสุขภาพคุณแอนสาธิตได้เลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็เอาก้อนอันนี้ไปเปิด Air Fryer ของเรานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้
เราต้องตั้งวอร์มเครื่องไว้ล่วงหน้าไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ Air Fryer ความสะดวกของมันคือเราไม่ต้องเตรียมล่วงหน้าถ้าเราใช้เตาอบเราจะต้อง
ค่ะนี่นะคะข้อสำคัญนะคะไม่ต้องเตรียมล่วงหน้า
วอร์มก่อนล่วงหน้า ค่ะ
แล้วก็เตรียมใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะ
เราก็วางเรียงกันไม่ต้องชิดติดกันใช่ไหมคะ
วางนะคะ ไม่ต้องค่ะให้มีช่องนิดนึง
ให้
ติดกันจริงๆติดกันก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าเมนูนี้ง่ายมากเลยใครๆก็ทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่เด็กก็ยังฝึกทำได้นะคะเป็นเมนูอาหารสุขภาพที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
เป็นของว่างหลังเลิกเรียน
ค่ะ
ได้ค่ะผู้ใหญ่ระหว่างมื้อ
คุณแอนช่วยบอกนิดนึงว่าเราจะตั้งสักกี่นาทีคะใช้ไฟเท่าไหร่
เราลองใช้190องศาเซลเซียสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลา เอาสัก เวลาสัก20นาที
20 นาทีแล้วเราต้องกลับไหมคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลับนะคะ20 นาทีก็พร้อมที่จะรับประทานได้เลยนะคะ
โอเค มาแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะคะแล้วก็คอยอีก20 นาทีต่อไปนี้นะคะเราจะติดตามที่เคล็ดลับในครัวหรือ Cooking Tips เกี่ยวกับการเก็บผักให้สดค่ะเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
การเก็บผักให้สด ผักใบเขียวจะสดได้นานขึ้น ถ้าได้ทำการล้างด้วยน้ำสะอาด ห่อด้วยกระดาษห่อหรือใบชา และใส่กล่องแช่ในตู้เย็น หรือใส่ถุงพลาสติกที่ซีลไว้ หน่อไม้ฝรั่ง ควรจะเก็บในตู้เย็น ทำให้ส่วนลำต้นชุ่มด้วยน้ำจากการห่อด้วยกระดาษที่ห่อที่ชุบน้ำ หรือจุ่มลำต้นลงในแก้วที่มีน้ำเย็น ผักชนิดหัวและราก ควรเก็บในที่เย็น มืดและแห้ง นอกตู้เย็น เช่น ห้องใต้ดิน เป็นวิธีเดียวกับการเก็บกระเทียม หอมใหญ่ มันฝรั่ง มันเทศ หัวผักกาด และฟักทอง มะเขือเทศ เพื่อให้ได้มะเขือเทศที่มีรสชาติอร่อย ควรเก็บในที่อุณหภูมิห้องห่างจากแสงสว่าง วิธีนี้จะทำให้มะเขือเทศสุกพร้อมกัน และเมื่อสุกแล้วจึงนำไปเก็บในตู้เย็น ผักแช่แข็ง การทำผักแช่แข็งที่บ้าน เป็นวิธีที่เร็วและง่ายในการคงไว้ซึ่งคุณค่าทางอาหาร และอร่อย กับรสชาติของผักฤดูร้อนที่จะรับประทานได้ตลอดทั้งปี ควรจะลวกผักส่วนใหญ่ก่อนจะแช่แข็ง เป็นการต้มผักทั้งชิ้น หรือผักที่หั่นเป็นชิ้น เป็นเวลา 1-2 นาที แล้วแช่ในน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งทันที เพื่อหยุดการทำให้สุก วิธีนี้จะทำไม่ให้ผักเสียหายจากการแช่เยือกแข็ง ผักแช่แข็งจะมีอายุการใช้งานได้ถึง 1 ปี
20 นาทีผ่านไปนะคะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะคะคุณแอน
ง่าย
ง่าย
แต่น่าทาน
น่าทานมีประโยชน์นะคะ สำหรับท่านที่สนใจในรายการเมนูอาหารสุขภาพของเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Mission Hospital และ Facebook Hope TV Southeast Asia และถ้าท่านอยากทำตามคุณแอนในเมนูนี้นะคะ ถ่ายรูปค่ะ อาหารที่ท่านทำและติด #HopeTVFood สามารถติดตามรายการครัวหมอหน่อยได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ